สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะตุ๊กกี้จะพาทุกคนมาเปลี่ยนชื่อเพจค่ะ เป็นเพจรูปแบบใหม่ค่ะ ทุกคนเพราะว่ามีนักเรียนหลายท่านนะคะ ติดต่อตุ๊กกี้เข้ามาทักบอกเข้ามาแล้วบอกว่า พอ Facebook อัปเดตเป็นเพจรูปแบบใหม่แล้วอะค่ะปุ่มเปลี่ยนชื่อเพจไม่เจอนะคะ วิธีการก็คือง่ายมากๆเลย ทุกคนก็มาที่โปรไฟล์ของแฟนเพจของเรานะคะ มุมขวาบนเนาะกดตรงนี้ตามตุ๊กกี้เลยนะแล้วก็กดตรงนี้ค่ะ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วกดการตั้งค่านะคะ พอกดการตั้งค่าแล้วเนี่ยหน้าจอก็จะถูกเปลี่ยนมาสู่หน้าจอนี้นะคะ ทุกคนก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อเพจได้เลยนะคะ โดยตรงนี้นะคะตุ๊กกี้จะใช้เพจตัวเองนะเปลี่ยนให้ดูนะคะ ก็ ตุ๊กกี้ก็อยากจะเปลี่ยนชื่อเพจเป็นภาษาไทยพอดีเลยนะคะ ก็พีชีพเปลี่ยนให้เลยแล้วกันนะคะ ก็มากดที่ ปุ่มแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนชื่อได้เลยค่ะตุ๊กกี้จะเป็นเปลี่ยนเป็นครูตุ๊กกี้ภาษาไทยแล้วก็ Online Marketing ภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคน ก็เริ่มเปลี่ยนกันเลยเนาะ ก็พิมพ์นะคะ พิมพ์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ตรวจสอบให้ถูกต้องนะคะว่าเราจะเอาชื่อนี้จริงๆนะ แล้วเขาก็จะบอกในระบบว่าสามารถที่จะเปลี่ยนได้อีกในอีก 7 วันนะคะ ถ้าเราใช้ชื่อนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ชื่อนี้ไป เลยนะคะ ถ้าอยากเปลี่ยนอีกก็ประมาณ 7 วันก็เปลี่ยนได้อีกอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ตรวจทานที่เรียบร้อยนะคะแล้วกดปุ่มตรงนี้นะคะ ตามตุ๊กกี้เลยนะ ถามว่าเปลี่ยนชื่อเพจเนี่ยมีจำกัดไหมมีนะคะ มีจำกัดนะ อยู่ที่ระบบ Facebook นะคะ เพราะว่ามีบางเพจที่ตุ๊กกี้เนี่ย เปลี่ยนมาหลายครั้งแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เวลาเปลี่ยนชื่อเพจเนี่ยต้องยืนยันด้วยรหัสผ่าน Facebook ของเรานะคะ ก็ ป้อนรหัสผ่าน Facebook เสร็จปุ๊บเนี่ยก็กดส่งได้เลยค่ะ สักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนให้เรานะคะ ก็ลองกด refresh หน้าจอดูนะคะ อย่างของตุ๊กกี้เนี่ยเป็นเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนหมวดหมู่อะไร ไม่ได้เปลี่ยนข้ามหมวดหมู่อะไรเงี้ย มันจะเปลี่ยนง่ายค่ะ สักพักหนึ่งจะเปลี่ยนให้เลยนะคะ จะไวนะคะ แต่บางเพจก็จะช้าหน่อยเพราะเขาก็ต้องตรวจสอบก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ระบบ Facebook ก็จะตรวจสอบก่อน อันนี้ก็ลองกด refresh หน้าจอปุ๊บเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนให้เลยนะคะ เป็นนี่นะคะครูตุ๊กกี้ภาษาไทยแล้วก็ Online Marketing ภาษาอังกฤษนะเรียบร้อยแล้วนะคะ การเปลี่ยนชื่อเพจนะ และใครอยากเปลี่ยนลิงก์ด้วยก็ บรรทัดข้างล่างเลยค่ะ แต่ว่าเราก็จะกลับไปสู่หน้าโปรไฟล์อื่นๆของเรานะคะ ก็กดมุมขวาเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนชื่อเพจเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็กดที่โปรไฟล์แล้วกดดูโปรไฟล์ทั้งหมดปุ๊บ เราจะไปที่เพจอื่น ให้ดูกันนะคะ เพราะว่า ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะ ตุ๊กกี้ก็อยากจะแนะนำตัวเองให้ทุกคนรู้จักด้วยนะคะ สมมุติว่าตุ๊กกี้จะไปเพจอื่นนะคะโปรไฟล์เพจรูปแบบใหม่มันจะสามารถค้นหาเพจตรงนี้ได้เลยนะคะเราก็พิมพ์ค้นหาค่ะ น่าจะช้ากว่าเพจรูปแบบเก่านิดหน่อยแต่ว่ามันก็ค้นหาตรงนี้นะ อย่างตุ๊กกี้เนี่ยมีเพจจัดการหลายเพจก็จะพิมพ์ชื่อเพจที่เราต้องการแล้วกดค้นหาค่ะ จะพาทุกคนไปที่เพจครูตุ๊กกี้กรุงไทยแอคซ่านะคะทุกคน นะคะก็จะเข้ามาที่เพจครูตุ๊กกี้กรุงไทยแอคซ่าเรียบร้อย กดดูเพจเนาะ อยากจะแนะนำธุรกิจเขาเรียกว่าแนะนำตัวนะคะแนะนำตัวตุ๊กกี้เป็นตัวแทนของกรุงไทยแอคซ่าด้วยนะคะนอกจากสอนการตลาดออนไลน์แล้วก็ยังเป็นตัวแทนขายประกันด้วยนะคะนักออกแบบทางการเงินนะคะเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการออกแบบประกันนะคะเดี๋ยวก็ที่ปรึกษาในเรื่องของการเงินนะคะการออก ในรูปแบบของประกันนะคะทุกคน ทีนี้ตุ๊กกี้ก็เลยตั้งชื่อเพจว่าครูตุ๊กกรุงไทยแอคซ่านะคะ ช่วงนี้ก็จะมีอบรมบ่อยหน่อยเพราะว่าตุ๊กกี้เพิ่งสมัครเป็นตัวแทนประมาณเดือนสิงหาคมค่ะแล้วก็จะต้องอบรม ต่อเนื่องยาวๆเลย6เดือนนะคะที่บริษัทกรุงไทยแอคซ่าเขาจะมีอบรม นะคะเพื่อให้ตัวแทนเนี่ย ให้ข้อมูลลูกค้าได้ถูกต้องนะคะจริงๆประกันเป็น บริการที่แบบละเอียดมากๆเลยค่ะเราก็อยากให้ข้อมูลลูกค้าให้ถูกต้องแล้วก็ลูกค้าที่เราดูแลเขาจะได้มั่นใจแล้วก็รู้สึก ไม่ต้องกังวลอะไรเงี้ยพอทำประกันกับเราเราอยากให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจเราก็เลยต้องอบรมต่อเนื่องยาวๆเลย6เดือนนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครที่เปลี่ยนเพจเป็นรูปแบบใหม่แล้วจะกลับไปเป็นแบบคลาสสิกเนี่ยกดปุ่ม3จุดใต้รูปโปรไฟล์แล้วก็มันจะมีตัวเลือกขึ้นมาแบบนี้คำถามนี้ตุ๊กกี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะคะมันจะมีปุ่มว่าเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบคลาสสิกแต่ระวังนิดนึงนะคะถ้าเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบใหม่แล้วจะกลับไปเป็นแบบคลาสสิกสมมุติว่าตุ๊กกี้เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบ ใหม่ช่วงเดือนสิงหาแล้วตอนนี้เดือนมกราแล้วตุ๊กกี้จะเปลี่ยนเป็นแบบคลาสสิก ข้อมูลที่ตุ๊กกี้โพสต์ไปในช่วงหลังเดือนสิงหามาจนถึงเดือนธันวาเนี่ยจะหายไปด้วยเพราะฉะนั้นก็คิดนิดนึงนะคะถ้าจะเปลี่ยนกลับไปเป็นแบบคลาสสิกนะคะอันนี้เป็น คำถามที่นักเรียนทักเข้ามาหาตุ๊กกี้บ่อยนะคะ เพราะตุ๊กกี้เคยทำแล้วนะคะข้อมูลที่โพสต์ช่วงที่เป็นเพจใหม่อ่ะ มันจะหายไปถ้าเราเปลี่ยนกลับไปเป็นคลาสสิกค่ะเพราะนั้นตุ๊กกี้แนะนำว่าอย่าเปลี่ยนเลยนะคะใช้แบบรูปแบบใหม่ไปเลยนะคะเพราะยังไง มันก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่อยู่แล้วในอนาคตนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยไม่มีปุ่มนี้ให้ด้วยนะพอเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่แล้วไม่มีปุ่มเปลี่ยนกลับไปเป็นแบบคลาสสิกด้วยนะทุกคนก็ระวังให้ดีเวลาจะเปลี่ยนเนี่ยก็เปลี่ยนไปเลยนะคะอย่าเปลี่ยนกลับไปกลับมานะคะบางครั้งระบบมันก็ไม่ได้เสถียร 100% นะเหมือนเขาใหม่อยู่นะยังใหม่อยู่นั่นเองค่ะ โอเค ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ที่ติดตามช่องของตุ๊กกี้อยู่นะคะ ถ้าสนใจจะซื้อประกันนะคะ วางแผนออมเงินหรือว่าประกันชีวิตก็ติดต่อมาหาตุ๊กกี้ได้ตลอดค่ะ ค่ะ ทักมาที่ไลน์ครูตุ๊กกี้นะคะ พิมพ์แอดข้างหน้าเนาะ นะคะและนี่คือโปรไฟล์ส่วนตัวของตุ๊กกี้นะคะพิมพ์ตุ๊กพัชรินก็เจอแล้วนะคะ สำหรับใครที่ต้องการจะโทรปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เซตระบบการตลาดออนไลน์นะคะ ก็สามารถทัก inbox แล้วก็แลกเบอร์กันได้ค่ะตุ๊กกี้โทรกลับได้นะคะ นะคะอันนี้โปรไฟล์นะ ติดต่อได้ตลอดนะคะทัก inbox ติดต่อได้ตลอดแต่อาจจะตอบช้าบางทีเนาะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยตุ๊กกี้สอนผ่าน Google Meet อยู่นะคะตุ๊กกี้ก็จะไม่ได้ตอบทันทีนะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ไม่อยากให้โทรเข้ามา ก่อน อยากให้ทักไลน์มาก่อน จะได้รู้ช่วงเวลาว่าสะดวกโทรกี่โมงอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีอ่ะ Google Meet มันหลุดนะเวลามีสายแทรกเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะทุกคน อยากฝากทุกคนด้วยนะคะ ยังไงการตลาดออนไลน์มันก็ยังเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ อยากให้ทุกคนเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ต่อเนื่องนะต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา ถ้าคือเราหยุดไม่ได้เลยนะคะมันไปไวมากแล้วก็พัฒนาไวมากเลยนะคะ ทุกระบบเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเขาพัฒนาระบบเขาตลอดเวลา นะคะ ถ้าใครไม่ทันก็ทักมาหาตุ๊กกี้มาปรึกษามาคุยกันได้นะคะแลกเปลี่ยนกัน เนาะ คือตุ๊กกี้ทำงานอยู่หน้าจอตลอดตุ๊กกี้ก็จะรู้นะคะ เวลามันมีเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะตุ๊กกี้ก็จะสังเกตเห็นแต่บางครั้งอะสิ่งที่เรารู้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นไม่รู้เนาะ ถ้าคุณไม่รู้คุณก็ทักมาปรึกษาได้นะคะ อะไรที่ตุ๊กกี้ แบ่งปันได้เนี่ยตุ๊กกี้ยินดีแบ่งปันนะคะ ก็ทักมาปรึกษากันคุยกันได้ทักแชทได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวตุ๊กกี้จะพาไปดูเพจที่ตุ๊กกี้เป็นเจ้าของอยู่นะคะ อย่างตุ๊กกี้จะใส่ไว้ในหน้าโปรไฟล์อยู่แล้วนะคะ ว่าตุ๊กกี้เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอยู่ นั่นเอง ทุกคนก็สามารถเข้ามาส่องโปรไฟล์ตุ๊กกี้แล้วก็คลิกเข้าไปที่เพจตุ๊กกี้จัดการได้ นะคะ ครูตุ๊กกี้กรุงไทยแอกซ่าครูตุ๊กกี้ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์เนาะ อย่างครูตุ๊กกี้ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์เนี่ยตุ๊กกี้จะเปิดไว้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาติดตามได้นะคะตุ๊กกี้ก็จะมีโพสต์โปรโมชั่นหรือว่าโพสต์เกี่ยวกับเรื่องเรียนบ้างนะคะ ช่วงโควิดมาตั้งแต่ปี 2019 นะคะจนถึงตอนนี้ปี 2023 แล้วตุ๊กกี้จะเน้นสอนผ่าน Google Meet ค่ะ ช่วงแรกๆเนี่ยเน้นผ่านสอนผ่าน Zoom แต่ช่วงหลังเนี่ย Zoom เขาจำกัดเวลาตุ๊กกี้ก็เลยเน้นแบบผ่าน Google Meet เอาเลยนะคะ Google Meet เนี่ยดีดีดีมากเลยมันฟรีนะคะทุกคนแล้วก็ อย่างตุ๊กกี้เน้นสอนแบบ private นะคะตัวต่อตัว ก็เลย ไม่ค่อยมีปัญหานะคะเรียนแบบตัวต่อตัวนะคะ เรียนสดนะคะผ่าน Google Meet แบบตัวต่อตัวนะคะ ลูกนักเรียนก็จะได้ข้อมูลเต็มที่นะคะครูสอนก็ไม่เหนื่อยมากนะคะสอนเฉพาะธุรกิจคุณไปได้เลยนะคะอยากเรียนคอร์สไหนก็เข้าไปดูที่ เพจครูตุ๊กกี้ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์นะคะแล้วก็ไล่ดูรายละเอียดที่ตุ๊กกี้เปิดไว้ นะคะ ก็ทักเข้ามาได้สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะทักเข้ามาที่ LINE หรือ inbox ในเพจก็ได้ค่ะ นะคะ ราคาคอร์สตุ๊กกี้มีตั้งแต่790นะคะทุกคนจนถึงราคา 100,000 120,000นะ120,000นี่เป็นที่ปรึกษาเลยนะคะ เขาเรียกว่าถ้าเป็นโค้ช เขาก็จะเรียกว่าเป็น mentor program one year ประมาณว่าปรึกษาได้ตลอดปีแล้วก็นัดเจอกันประชุมงานกันได้อะไรเงี้ยนะคะส่วนถ้าเป็นคอร์สที่ตุ๊กกี้อยากเชียร์ทุกคนให้เรียนก็คือคอร์ส Super VIP ค่ะทุกคนแบบเรียนแบบตัวต่อตัวนะคะ12 วัน 12 หลักสูตรนะคะเจอตัวเป็นๆ6วันแล้วก็เจอตัวผ่าน Google Meet อีก12วัน นะคะหรือบางคนนะคะ ถ้าเรียนช้าตุ๊กกี้ก็แถมให้ทั้งปีเลยนะอาจจะแบบเจอกันเดือนละครั้งหรือเจอกันอาจเดือนละ2ครั้งนะแต่ผ่าน Google Meet แต่ว่าเจอตัวเป็นๆ เจอตัวเป็นๆเนี่ย6วัน นะเจอตัวผ่าน Google Meet เนี่ย12 วันอย่างน้อย นะคะ ถ้าว่างก็คือสามารถที่จะปรึกษาได้ตลอดเลยนะคะ สอนนั่นแหละสอนแล้วก็หาทำแชร์หน้าจอกันคุยกันสดๆณตอนนั้นได้เลยอย่างเงี้ยนะคะส่วนข้ออื่นๆเนี่ยเป็นข้อที่ แม่ค้าออนไลน์หรือว่างานแอดมินใช้กันนะคะก็จะมีในส่วนของการแต่งรูปตัดต่อวิดีโอด้วยนะคะทุกคน นะการใช้โทรศัพท์ในการทำงานอย่างเงี้ยอย่างตุ๊กกี้เนี่ยใช้ iPad ในการทำงานเนี่ยบางทีมันก็มีแต่งรูปตัดต่อวิดีโอนะคะส่วน อันนี้นะคะเป็นตุ๊กกี้นี่รับแอดมินเพจด้วยนะคะรับดูแลเพจแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้ระหว่างที่ตุ๊กกี้ ดูแลให้เนี่ย ขั้นต่ำคือ6เดือนถ้าใครจะจ้างนะคะเพราะว่าตุ๊กกี้จะไม่ได้เน้นแบบ ฉับฉวยอะอยากดูแลระยะยาวแล้วก็คุยกันนานๆนะคะเป็นผู้ช่วยที่อยู่เบื้องหลังนะคะก็คือทำเพจ ให้ดูแลในเรื่องของรูปภาพคอนเทนต์นะคะต่างๆ ระยะยาวเลยนะคะ6เดือนขั้นต่ำนะคะแต่หลายคนที่ติดต่อมาส่วนใหญ่จะ ยาวเลยค่ะทุกคนบางคน3ปีแล้วตั้งแต่โควิดตอนนี้ก็ยังทำอยู่ นะคะเพราะว่ามันคุ้มมากนะคะเพราะว่าตุ๊กกี้เข้าใจ เจอธุรกิจเจอนักธุรกิจหรือว่าเจ้าของธุรกิจมาหลากหลายธุรกิจนะคะแต่ว่าตุ๊กกี้จะเข้าใจว่า บางท่านเนี่ยลูกน้องลาออกเพราะว่าค่อนข้างทำในเรื่องของออนไลน์มันปรับตัวอะไรเงี้ยลูกน้องก็ลาออกเพราะว่า ก็ตุ๊กกี้ยินดีช่วยเหลือนะคะในจุดนี้เนาะก็ทักมาคุยกันนะคะคุยรายละเอียดได้นะคะ อย่าเพิ่งจ้างถ้ายังไม่รู้ยังไม่ทราบรายละเอียดนะคะให้คุยกับตุ๊กกี้โดยตรงก่อนนะคะ คอร์ส Super VIP อ่ะเป็นคอร์สที่ตุ๊กกี้เชียร์ให้ทุกคนเรียนนะคะอยากให้ผู้ประกอบการเรียนนะคะเพราะได้คุยเหมือนมีที่ปรึกษาอยู่ข้างๆอ่ะ ยาวๆเลยเป็นปีนะคะแล้วก็เจอตัวตั้ง6วันอย่างเงี้ย ช่วงแรกๆที่ตุ๊กกี้เปิดคอร์สนี้ขึ้นมาคือเจอตัว12วันนะทุกคนแต่ช่วงหลังตุ๊กกี้ขอตัดทอนเหลือแค่6วันแล้วก็ปรึกษาผ่าน Google Meet ยาวๆเลย นะคะทั้งปี นะคะก็รายละเอียดก็ทักมาคุยกัน ถ้าใครงบน้อยก็เรียนคอร์สเล็กๆดูก่อนนะคะถ้าชอบตุ๊กกี้ค่อย เรียนกับตุ๊กกี้ระยะยาวหรือจ้างตุ๊กกี้ระยะยาวเพราะว่าตุ๊กกี้อยากทำงานแบบ ให้ผู้จ้างเนี่ยสบายใจนะว่าตุ๊กกี้เนี่ยไม่เอาเปรียบแน่นอนตุ๊กกี้ก็ทำงานเต็มที่ในส่วนของหน้าที่ของตุ๊กกี้ที่ดูแลนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการก็จะได้แบบว่ารู้สึก จ่ายเงินแล้วคุ้มเนี่ยค่ะ แต่ตุ๊กกี้ไม่ได้เข้าออฟฟิศนะทุกคนเราถ้าจ้างตุ๊กกี้ทำเพจให้นะตุ๊กกี้จะไม่ได้เข้าออฟฟิศนะคะ แล้วก็ ที่ตุ๊กกี้อยากให้ผู้ประกอบการทุกคนอ่ะใส่ใจแล้วก็ มีก็คืออยากให้ทุกคนอ่ะมีเว็บไซต์ นะคะเว็บไซต์บางธุรกิจเนี่ยทำธุรกิจมานานแล้วนะคะแล้วก็กำไรต่อปีเนี่ยหลายล้านบาทนะคะมากกว่า3ล้านก็มีบางคนนะแต่ยังไม่มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองเนี่ย ตุ๊กกี้แนะนำว่าควรจะมีนะคะเว็บไซต์จริงๆอ่ะ มันคือหลัก มันคือ เขาเรียกว่าเป็นบ้านของเราเป็นร้านค้าที่ใหญ่โตของเราเป็นบริษัทเราเราต้องมีเว็บไซต์บริษัทเป็นของตัวเองแล้วก็ตุ๊กกี้ก็เลยรับทำเว็บไซต์ด้วยนะคะในราคาพิเศษสำหรับนักธุรกิจเลยก็คือ 30,000 บาทเป็นเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซนะคะมีระบบตะกร้าสินค้าใส่สินค้าได้ไม่จำกัดนะแต่ตุ๊กกี้จะใส่ให้ก่อน10รายการ นะคะแล้วลูกค้าสามารถไปเพิ่มได้เองตุ๊กกี้มีสอนให้ด้วย นะคะ เวลาเพิ่มสินค้าแต่ตุ๊กกี้จะมี ออกแบบนะคะเป็นโปรแกรมเมอร์ช่วยออกแบบแล้วก็เน้นเรื่องความปลอดภัย นะคะเพราะว่ามันเป็นระบบตะกร้าสินค้าแล้วก็ลูกค้าตัดบัตรเครดิตได้เพราะนั้นเราต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยด้วยค่ะเว็บไซต์นี้จะทำในราคา 30,000 นะคะ 30,000 บาทแต่หลายคนบอกว่าพี่ไม่เอา ระบบตะกร้าสินค้าพี่ไม่เอาระบบตัดบัตรเครดิตก็จะลดได้ค่ะ เนาะแล้วก็สำคัญเลยตุ๊กกี้ดูแลฟรีเลย1ปีนะคะหลังจากจ้างคือจ่าย 30,000 คือจบอะได้โดเมนได้พื้นที่เว็บ ได้ระบบตะกร้าสินค้านะคะรองรับ SEO แล้วก็เน้นเรื่องความปลอดภัยด้วย ในราคา 30,000 คือถูกมากนะคะจ้างระดับครูทำให้เนาะ ประมาณนั้นนะก็ฝากด้วยนะคะธุรกิจไหนยังไม่มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองก็ติดต่อเข้ามานะคะส่งลิงก์ตัวอย่างเว็บไซต์นะคะที่อยากมีนะคะเข้ามานะตุ๊กกี้ให้ทีมโปรแกรมเมอร์ช่วยออกแบบให้แล้วตุ๊กกี้ก็ลงข้อมูลให้แล้วก็ ตุ๊กกี้ทำงานร่วมกับโปรแกรมเมอร์ค่ะทุกคน แต่โปรแกรมเมอร์ส่วนใหญ่เขาจะมาช่วยคิดคอนเทนต์อะไรเงี้ยแต่ตุ๊กกี้ก็จะคิดคอนเทนต์ช่วยผู้ประกอบการนะคะ ด้วยนะคะ ทักมาได้ตลอด นะคะถ้าใครจะทำเว็บไซต์ก็เริ่มวางแผนในส่วนของการเตรียมข้อมูลเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเว็บไซต์เนี่ยจะเสร็จไวหรือช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับข้อมูลที่ลูกค้าส่งให้นะ บางคนเนี่ยต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้างคือมีรูปภาพนะ มีรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้ามีราคานะคะขายเป็นช่วงราคาหรือว่าขายราคาเดียวอะไรเงี้ยก็ทักมาปรึกษาได้ค่ะถ้าอยากทำเว็บไซต์แล้วก็พิเศษสุดเลยสำหรับนักเรียนนะคะระบบตะกร้าสินค้าตุ๊กกี้ให้ราคาแค่ 15,000 นะคะเฉพาะคนที่ทักมาก่อน50คนแรกนะคะสำหรับปี 2022 เนี่ยจะเน้น ปี 2023 โทษทีจะเน้นหาผู้ประกอบการทำเว็บไซต์นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนนะคะฝากติดตามตุ๊กกี้นะคะแล้วก็ธุรกิจของตุ๊กกี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ